สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเรื่องกล่องควบคุมตัวนี้นะครับ มันคือกล่องควบคุม 48 โวลต์ ถึง 60 โวลต์ แล้วก็รองรับกำลังวัตต์ที่ 350 จนถึง 500 วัตต์นะครับ โอเค กล่องตัวนี้ มีขนาดเล็กนะครับ แล้วก็ 1 กล่องเนี่ยจะมีสายไปให้ทั้งหมด 3 ชุดอย่างนี้นะครับ สายทั้งหมด 3 ชุด ทั้งหมด เรียงตามนี้นะครับ นี่ นะครับ สายทั้งหมดมาสายชุดแรกก่อนนะครับ สายชุดแรกจะมีอยู่ 3 ชุด นะครับ เชื่อมต่อกับบล็อกแรกซึ่งมีอยู่ 8 พอร์ตนะครับ เชื่อมต่อกับตัวนี้ หัวสีแดงทั้งคู่นะครับ เอาไว้สำหรับต่อกับชุดรีโมท ซึ่งมันจะเข้ากับชุดรีโมทพอดีเป๊ะนะครับ อย่างเช่นรีโมทตัวนี้นะครับ รีโมทตัวนี้ ซึ่งเวลาต่อเข้ากับรีโมทมันจะเข้ากันพอดีเป๊ะ นะครับ ไม่ต้องมีการดัดแปลงอะไรเลย นี่ครับ นี่นะครับ ผมไม่ได้เสียบให้ล็อกนะครับ เดี๋ยวจะได้แกะออก นะครับ จะพอดีเป๊ะเลยนะครับ แล้วก็สายที่เหลือ 1 เส้น ที่อยู่ในชุดของรีโมทตัวนี้นะครับ ก็คือสาย One-line นะครับ เอาไว้ต่อสำหรับจอที่มี One-line จะแสดงความเร็วต่างๆ อยู่ตรงนี้นะครับ กับเกียร์จะขึ้นโชว์ที่หน้าจอ จอต้องเป็น One-line ด้วยนะครับ สายตัวนี้คือสาย One-line นะครับ นี่คือตัวแรกชุดแรกนะครับ จบ ชุดที่ 2 มีทั้งหมด 16 พอร์ตนะครับ ผมไล่ให้ทีละชุดนะครับ จะได้เข้าใจง่ายนะครับ ไล่จากฝั่งซ้ายมือไปละกัน นะครับ สายตัวแรกคือ สีแดง อันใหญ่นะครับ เห็นไหมครับ สายสีแดงอันใหญ่นี่คือ สายกุญแจนะครับ อันนี้ไว้ต่อขึ้นกุญแจ เป็นไฟขากลับเข้ามา ในระบบเพื่อให้ระบบเปิดนะครับ ไฟที่จะวิ่งเข้าไปที่กุญแจเนี่ยเป็นสายบวกเหมือนกันนะครับ บวกแรกนั้นนะมันจะมาจาก สาย power นะครับ ซึ่ง power มันจะอยู่ตรงนี้ นี่นะครับ สายบวก ไฟจากบวกนี้ต่อตรงไปที่กุญแจ และจากกุญแจ กลับเข้ามาที่กล่องด้วยสายเส้นนี้ เพื่อเปิดระบบ นะครับ นี่คือหน้าที่ของสายแรกนะครับ โอเค สายต่อไปสายสีม่วง ซึ่งสายสีม่วงเนี่ยมันจะทำงานคู่กันกับอีกเส้นนึงคือสายสีเขียว แบบเดี่ยวนะครับ นี่นะครับ สายสีม่วง กับสายสีเขียวแบบเดี่ยว เนี่ยนะครับพอดีสายสีเขียวมันจะไม่เขียนอะไรเอาไว้นะครับ ตัวเนี้ยมันคือ ใช้เส้นใดเส้นหนึ่งต่อขึ้นจอนะครับ เพื่อแสดงข้อมูลบนจอ เส้นใดเส้นหนึ่ง แต่ถ้าใช้ One-line แล้วไม่จำเป็นต้องใช้ก็ได้นะครับสองเส้นนี้ เนาะสองเส้นนี้ผมตัดออกไปก่อนนะครับ ระบบเปิดระบบนี่หมดไปแล้ว ต่อไปเส้นต่อไปก็คือเส้นสี น้ำตาล นะครับกับสีเทา จะเขียนเอาไว้ตรงนี้นะครับว่าเป็น low brake กับ high brake นะครับ โดยปกติเราจะใช้กันที่ low brake นะครับ เพื่อตัดสัญญาณไม่ให้มอเตอร์ทำงาน high brake เราไม่ค่อยได้ใช้กันนะครับมี2เส้นนะครับ นี้จบไป ต่อไป เป็นคู่ นี้พอดีว่ามันจะมีการพ่วงกันอยู่ตรงนี้นะครับ ต่อไปหัวสีฟ้า เส้นตัวนี้นะครับเขียวน้ำเงินดำ จะเขียนเอาไว้ว่า T speed ก็คือ สายเกียร์นั่นเอง ถ้าใครไม่มีเกียร์ไม่เป็นไรแต่สายนี้จะต้องทำการจ้ำนะครับ หาสายไฟเส้นเล็กๆเนี่ยจ้ำจาก พอร์ตที่1ไปเข้าพอร์ตที่3เพื่อลัดวงจรให้เกียร์มันทำงานแบบ full speed ถ้าไม่จ้ำตัวนี้ บิดไม่ไปนะครับ คันเร่งจะไม่ทำงานถ้าไม่จ้ำเกียร์ไว้ก่อนเหมือนรถไม่ได้เข้าเกียร์นะครับตัวนี้ ต้องเข้าเกียร์มันทิ้งไว้นะครับ นี่คือสายเกียร์นะครับ สายต่อมาสายสีชมพูคู่นี้นะครับ กรณีที่ใช้ในการ ออกตัวแบบนุ่มนวลก็คือ Soft Start นั่นเองนะครับใช้สายคู่นี้ ถ้าต้องการให้ Soft Start ตลอดเวลาก็คือจ้ำเข้าหากัน